สวัสดีค่ะ พบกับพี่นุ้ยกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงของ Grammar Guru ค่ะ มาพูดถึงสถานที่ที่รายการเราพาไปนะคะ บางทีเนี่ยยังไม่เคยไปกันด้วยซ้ำเลยค่ะ วันนี้เนี่ยพี่นุ้ยเลยว่าจะมาพูดถึงเรื่องที่ไม่เคยทำไม่ค่อยได้ทำนะคะ แต่จะใช้โครงสร้างที่แตกต่างกันออกไปหน่อยนะคะ เอาประโยคปกติกันก่อนนะคะ She hardly travels to the south อันนี้จะแปลว่าเธอแทบจะไม่ได้เดินทางไปภาคใต้ค่ะ เพราะเป็นโครงสร้าง inversion นะคะ เราจะใช้แบบนี้ค่ะ Hardly does she go to the south ความหมายเหมือนกันเลยนะคะ แต่เราใช้โครงสร้าง inversion คือเอา hardly นี่คือแทบจะไม่เนี่ยมาขึ้นก่อนเพื่อจะเน้นนะคะว่าแทบจะไม่ได้ทำเลยค่ะ รูปแบบของ inversion มันจะเป็นอย่างนี้นะคะจำนะ เริ่มต้นด้วย keyword ปฏิเสธค่ะ บวกด้วยกริยาช่วยนะคะ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยส่วนที่เหลือนะคะของประโยคค่ะ keyword ปฏิเสธของเราคือ hardly แปลว่าแทบจะไม่นะคะอ่ะวางไว้ก่อนเลย กริยาช่วยนะคะก็คือ does นะคะอ้าวดูได้ยังไงว่าเป็น does นะคะ ประโยคของเราเนี่ยดูนะคะประโยคแรกเนี่ยค่ะเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีแต่กริยาหลักนั่นก็คือ goes ที่แปลว่าไปใช่ไหมคะ มองไปทางไหนก็ไม่เห็นมี is am are หรือว่ากริยาช่วยเลย พี่หนุ่ยก็เลยต้องไปดึงเอาเจ้า verb to do เข้ามาช่วยค่ะ ซึ่งเมื่อประโยคเนี่ยใช้กริยาช่องที่หนึ่งนะคะ ไปดึง verb to do ช่องหนึ่งมาเหมือนกัน ซึ่งก็จะมี สอง ตัวนั่นก็คือ do กับ does ค่ะ พอประธานเป็น she นะคะ เราก็เลือก does นั่นเองค่ะ สุดท้ายจะจบด้วยส่วนของประโยคที่เหลือนะคะ ก็คือ she go to the south นะคะ สังเกตตรง go นะคะ เมื่อเรามีการดึง verb to do เข้ามาช่วยแล้วเนี่ย ก็เปลี่ยน verb หลักคือ go เนี่ย กลับเข้าสู่ช่องที่ หนึ่ง รูปพื้นฐานไม่ผันไม่เติม s es นะคะ ลองมาดูตัวอย่างอีกประโยคนึงนะคะอ่ะมาขึ้นด้วยประโยคปกติกันก่อน We have never been to Phang Nga. เราเนี่ยไม่เคยไปพังงาค่ะ จากประโยคปกตินะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นโครงสร้าง inversion ค่ะ สลับนะคะ ก็จะได้เป็น never have we been to พังงา สูตรของเรานะคะจำได้ไหมเอ่ย นั่นก็คือ keyword ปฏิเสธ ตามมาด้วยกริยาช่วย แล้วก็ส่วนที่เหลือของประโยคนะคะ เริ่มต้นกันด้วย keyword ปฏิเสธค่ะ นั่นก็คือ never ที่แปลว่าไม่เคยนะคะ ต่อกันด้วยกริยาช่วยใช่ไหมคะ ซึ่งประโยคนี้เนี่ยน้องๆเห็นไหมเอ่ยว่ามีกริยาช่วยอยู่แล้ว นั่นก็คือ have นั่นเองค่ะ และส่วนที่เหลือก็คือ we been to พังงา ได้ประโยค inversion เป็น never have we been to พังงาค่ะ ถ้าน้องมีคำถามเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ สามารถส่งมาพูดคุยกับพี่นุ้ยได้เลยตามรายละเอียดด้านล่างนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับพี่นุ้ยและ Grammar Guru ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ